สวัสดีเย็นวันศุกร์นะครับผมวันนี้ผมไปซื้อของมาเติมนะครับ เพราะว่าสแลนที่ผมสั่งมามันไม่สะใจผมก็เลยไปซื้อมาใหม่ นะครับซื้อมาสิบห้าเมตรนะครับ กว้างสองเมตรยาวสิบห้าเมตรนะครับ ก็เนี่ย อันนี้สแลนจะเปลี่ยนใหม่นะครับ แล้วก็นี่ แล้วก็สายยางสายยางนี่เอามาต่อจากอันเดิมอันเดิมมันถึงแค่หน้าเฮาแต่ว่าอันเนี้ยจะยาวมาถึงหน้าประตูนี่เลยแล้วก็สายยางใหญ่สะใจมากแล้วผมก็จะใช้ไดไดปั่นขึ้นมาเดี๋ยวผมจะลองลองไอ้ ใช้น้ำของบ่อปลูกก่อนว่ามันจะเป็นยังไงถ้ามันโอเคก็ใช้ต่อถ้ามันไม่โอเคก็จะเปลี่ยนใช้น้ำประปาแทนนะครับ เดี๋ยวผมขนเข้าไปข้างในก่อน
หมอกหนามาก
ฮะ
หมอกหนามาก
หมอกลงนะครับ <coughs> ไม่ใช่ แม่ผม จุดไฟไล่ยุงให้วัวนะครับ <coughs> โอเค เราจะลากไปตรงนี้นะครับ โอเค โอ้พอดีถึงตรงนี้เลย ตอนนี้ก็เติมน้ำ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  ปึ๊บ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  ร้อย
เอา
บรรยากาศหมอกลงนะครับผม อยู่ ฟาร์มผักไฮโดรโปนิกเรานะครับ สวยมากเลยนะครับ อันนี้คุณยายเข่งนะครับ แล้วผมก็กลับมาอีกรอบค่ำอีกรอบหนึ่งนะครับผมรอบนี้ผมออกมาคนเดียวเพราะว่าผมต้องมากางสแลนเพื่อที่จะพรางแสงนะครับผม มันจำเป็นต้องกางนะครับเพราะว่าหน้าหนาวไทยแดดมันแรงมากถ้าเป็นที่เกาหลีตอนนี้น่าจะออกห้องไม่ได้แล้วน่าจะหิมะตกแล้วก็เย็นเจี๊ยบแล้วอุณหภูมิน่าจะติดลบ นี่อยู่ที่ไทยนี่แบบนึกว่าหน้าร้อนแดดแรงมากแดดส่องซ้ายส่องขวามันต้องกางสแลนเพื่อที่จะพรางแสงไม่งั้นผักเวลามันโดนแสงเยอะๆมันจะผักไม่สวยมันจะเหี่ยวอะไรเงี้ยครับผมก็กลับมากางตอนเย็นนะครับผมอยู่คนเดียวกลางทุ่งก็จะเสียวๆสันหลังหน่อยนะครับทำไปก็มองซ้ายมองขวาไปนะครับจะบอกว่าฟาร์มมันอยู่ไกลไหมก็มันก็ไม่ไกลเท่าไหร่แต่มันก็ไม่ได้ใกล้เท่าไหร่นะครับก็มันก็พอมีเพื่อนอยู่ละแวกใกล้ๆนี่ สองสาม คนนะครับแต่ว่ามันก็ยังเสียวสันหลังอยู่นะครับเพราะว่ามันมืดมากแถวเนี้ยทำคนเดียวมันก็จะใช้เวลานานหน่อยนะครับแล้วก็ทุลักทุเลนิดนึงผมก็จะยึดฝั่งหนึ่งก่อนแล้วก็จะไปยึดอีกฝั่งหนึ่งเพื่อที่จะให้มันตึงแล้วผมก็จะค่อยๆมาเก็บให้มันตึงข้างๆค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆ
ไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไมผมถึงต้องมาทำตอนกลางคืน เพราะว่าตอนเช้าผมก็ต้องเตรียมของเพื่อที่จะไปขาย แล้วก็ตอนบ่ายผมก็ไปขายของ พอขายของเสร็จผมก็กลับมาทำต่อ ผมมาทำเวลาว่างแค่นั้นเองนะครับทำเสร็จแล้วผมก็กลับไปกินข้าวอาบน้ำเสร็จ ผมก็มานั่งตัดคลิป ตอนนี้ผมพากย์เสียงอยู่ตอนนี้เวลาตีหนึ่งนะครับผม กว่าผมจะตัดเสร็จพากย์เสียงเสร็จก็ประมาณตีสามนะครับ แล้วหกโมงเจ็ดโมงผมก็ออกไปฟาร์มผักอีกเหมือนเดิม อยู่ที่ไทยนี่เหนื่อยกว่าเกาหลีประมาณสามเท่าสี่เท่านะครับ แม่งต้องเก่งรอบด้าน หาเงินทางเดียวไม่พอนะครับ ต้องมีรายได้หลาย ๆ ทางนะครับ อย่างผมนี่ สามสี่ ทางเลยครับ เราอย่าไปคาดหวังกับไฟแค่ดวงเดียวนะครับผม เราต้องมีไฟหลาย ๆ ดวง ถ้าสมมติไฟดวงนี้มันดับไปแล้วก็ยังมีอีก สามสี่ ดวงที่ยังส่องสว่างให้เราอยู่นะครับ เราไม่รู้หรอกว่ามันจะเกิดเหตุการณ์อุบัติเหตุอะไรตอนไหน เราก็ต้องกระจายความเสี่ยงเอาไว้เยอะ ๆ นะครับ ถามว่าทำไมผมมาทำอยู่ตรงนี้ไม่วิ่งงานประจำปีแล้วหรอ คือผมยังวิ่งงานประจำปีเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมมาเซตระบบตรงนี้อยู่ เพราะว่าคนมันมีอยู่ทุกที่ โอกาสมันมีอยู่ทุกที่ คนมันไม่ได้เดินแค่งานประจำปี ทุกที่มันมีเงินหมด ผมก็เลยมาเซตระบบอยู่ตรงนี้เอาไว้ ผมมองเห็นโอกาสอะไรดีๆ พอมันเข้าที่ผมก็จะกลับไปวิ่งงานปีเหมือนเดิม แล้วทางนี้ก็จะให้อีกทีมหนึ่งจัดการ ตอนนี้ทางนี้มันก็ค่อยดีขึ้นตามลำดับแล้วครับผม ก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขาเอ็นดูเราที่เห็นว่าเรารู้จักทำมาหากิน เขาก็เริ่มคุยเรื่องให้ล็อกประจำแล้ว เริ่มมีที่ประจำให้ลงแล้ว สิ่งที่ผมกำลังทำในตอนนี้มันเรียกว่าความ recurring ครับผม นั่นคือความสม่ำเสมอนั่นเอง หัวใจสำคัญของการทำธุรกิจคือความสม่ำเสมอ และก็การซื้อซ้ำของลูกค้าครับผม มันจะดีแค่ไหนถ้าเรามีรายได้ สามสิบ วันต่อเดือน แล้วเอา สามสิบ วันคูณ สอง เข้าไป มันไม่ธรรมดานะครับผม ต้องเป็นคนที่เข้าใจธุรกิจ และก็ทำงบการเงินอย่างสม่ำเสมอเท่านั้นถึงจะเข้าใจ แล้วผมก็กลับมาเป็นยูทูบเบอร์แบบเต็มตัวแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็ยังเป็นวัยรุ่นคลิปเรียวด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของผมด้วยนะครับ กลับมาที่ฟาร์มผักกันต่อนะครับผม ตอนนี้ผมก็ค่อยๆมาเย็บสแลนต่อกันนะครับ ผมซื้อมา สิบ เมตรกับ ห้า เมตรนะครับ รวมกันเป็น สิบห้า เมตรนะครับ กว้างสองเมตร เพราะว่าผมสั่งมามันไม่ได้ดั่งใจ มันมันไม่ค่อยหนาเท่าไหร่แล้วก็มันสั้นด้วย พอล้อมรั้วแล้วก็กางสแลนเสร็จแล้วผมก็จะค่อยๆเติมฐาน ไอ้สร้างฐานวางกล่องโฟม ค่อยๆสร้างทีละนิดทีละนิดนะครับ เพราะว่ากล่องโฟมมันไม่ได้มาทีเดียว เพราะว่าเวลาผมสั่งของสั่งหมึกสั่งอะไรอ่ะมันจะทยอยมา เล็กๆน้อยๆแต่ว่ามันจะมาเรื่อยๆ กว่ามันจะเต็มก็หลายเดือนอยู่นะครับ ก็ค่อยๆทำไปไม่รีบเท่าไหร่ ตอนนี้เมล็ดผักผมก็กำลังเพาะอยู่นะครับผมเป็นผักสลัดกรีนโอ๊กนะครับ ตอนแรกผมว่าจะลงผักชีทั้งหมดเลย แต่ตอนนี้ผักชีถูกมากเลย ผมซื้อ สามสิบ บาทพายเซอะแต่ผมก็เลยปลูกสลัดไว้กินดีกว่า ผักชีมันถูกแล้ว เดี๋ยวช่วงที่ผักชีกำลังจะขึ้นราคา ผมก็ค่อยปลูกผักชีดีกว่า ก็พอรู้อยู่ว่ามันจะขึ้นตอนไหน เพราะว่าผมใช้ผักชีตลอด ผมอยากลงสลัดหลาย ๆ รูปแบบเลยนะครับ วันนี้ไปลองซื้อผักไฮโดรโปนิกมาแล้ว ซื้อสลัดมาลองหลาย ๆ ตัวแล้วแบบรู้สึกชอบทุกอันเลยมันอร่อยมาก มันหวาน มันกรอบ แล้วมันสีสันมันน่าทานมากเลย ผมจะปลูกไว้เยอะ ๆ เอาไว้กินกับป่นนะครับ พวกป่นพริกดิบป่นปลาทูอย่างนี้นะครับ อย่างผมไม่ได้กินสลัดผักแน่นอนครับผม แล้วบ้านผมชอบกินผักทุกคน นั่งกินผักเล่นๆก็กิน ไม่ต้องห่วงเลยว่าปลูกแล้วไม่รู้จะเอาไปไหน ยังไงก็หมดแน่นอน มันอร่อยจริงๆนะครับ ผักไฮโดรโปนิกนี่ผมชอบมากเลย มันสะอาดแล้วมันสดมาก มันไม่มีดินเลย เพราะตั้งแต่เป็นเมล็ดยันโตจนเก็บกินได้ มันไม่ได้เจอดินเลย มันอยู่แค่ในน้ำปุ๋ยแค่นั้นเอง แล้วปุ๋ยมันไม่ใช่ปุ๋ยสารเคมีนะครับ มันเป็นแค่เพียงสารอาหารที่พืชต้องการแค่นั้นเอง เราให้ในปริมาณที่พอเหมาะ ถ้าปลูกในดินพืชมันก็จะหาสารอาหารจากในดินนั่นแหละ แต่ผักไฮโดรโปนิกคือ เราเอาสารอาหารที่พืชต้องการพวกนั้นน่ะมาผสมให้ในน้ำเลย มันเป็นสารอาหารที่พืชต้องการเหมือนกัน แตกต่างกันแค่วิธีให้แค่นั้นเอง แล้วไม่ต้องห่วงเลยว่ามันจะมีสารเคมี เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปแยกให้อีกทีว่าผักไฮโดรโปนิกมันเป็นยังไง
ตัวนี้ผมพักไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมเพราะว่ามันดึกแล้วเดี๋ยวผมต้องไปเตรียมของไว้ขายพรุ่งนี้อีกเพราะว่าผมต้องออกตลาดอีกเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาเก็บรายละเอียดเล็กน้อยๆก็เย็บด้านข้างให้มันติดกันแล้วก็ยึดนี่นั่นนนให้มันสนิทเวลาลมกระชากไม่ให้มันกระชากแรงแต่ว่ามันไม่น่าเป็นห่วงหรอกเพราะว่ามันเป็นแค่สแลนไม่ใช่ผ้ายางถ้าผ้ายางมันกระชากเหมือนอันเก่าก็กระชากหลุดไปเลยแต่ว่า อันนี้มันเป็นแค่สแลนเฉยๆก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงมากเดี๋ยวอีกฝั่งหนึ่งผมก็จะสั่งมา สั่งมาเย็บกันให้มันสนิทนะครับก็สั่งมารอบแรกแค่มาลองเฉยๆมันไม่โอเคเท่าไหร่นะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนที่ดูจนจบคลิปนะครับผมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องของผมด้วยนะครับผมไปแล้วครับผมเจอกันคลิปต่อไปนะครับผมบ๊ายบาย